ตัวนี้ยี่สิบบาร์นะพี่น้องห้องยี่ห้ออะไร ยี่ห้ออะไรอ่านไม่ออกอ่านเอาเลยเด้อ มาดูภารกิจเก็บกู้
โอ้ยเรื่องขายอะไร
เก็บกู้ยังเก็บกู้ไอ้นี่ เหลือกี่เส้น
กูก็ซื้อปรับได้แล้วมั้งล่ะ
เหลือกี่เส้นเหลือกี่เส้น
กูเงินไทยแล้วก็ได้กินเนี่ย โอ้แต่ว่าเย็นไม่ได้ไหนก็เอาแต่
สวัสดีครับอยู่กับออมสินออนทัวร์พี่น้อง ภารกิจเก็บกู้ แป๊บเจาะบาดาล เดี๋ยวรอดูหัวเจาะ
ก็ได้เชี่ยวนี่ว่องวัน
ใครยังไม่เคยเห็นหัวเจาะมาดูหัวเจาะ
อ๋อลบปังปัง
ใครเห็นแล้วก็เงียบไว้ได้
อ๋อก็ได้
ภารกิจเก็บกู้ เหลือจักเซน ฮะ เหลือมาจักเซนหรือ พอหาเซนป่ะ ไม่ได้ยินนะครับไม่ได้ยิน
แดดแดงหอดมัดมือไว้ไม่ได้ดีบ่แดดแดด
เสียงรถมันกบ ต้องล้างด้วยนะ แต่ว่าล้างมันมืนพี่น้องจับบ่ได้ ล้างขี้ดินน้ำ ดินด้วยแป๊บมันมืนกับว่าล้าง เก็บสองคนพ่อบาดาลบ่ต้องหลายคน อืม หน้าแดงแรงบ่ออกเตะ <laughs> คือกินข้าวเขาก็อิ่มหนึ่งคือบ่มีแห้งว่ะ
ไม่ไม่ได้เห็นกัน ลงทุนก่อน เฮ็ดก่อนกันมันเห็นแต่ก็ยังถามเสียก่อนเลย รอดู
เรียกหลายเส้นนะพี่น้อง เออเขาก็ได้
นะ รักษาแล้วหัวแเสียเสียติดจากรถเลย
ได้ลงความเร็วบ่ครับ
ครับบ่ครับมันบ่เกี่ยว ครับบ่ครับบ่เกี่ยว
งานเข้าไปใกล้บ่ได้พี่น้องมันจะขี้ตม นี่นี่แหละเฮาไปใกล้เดี๋ยว ถือด้ามไปปลาแก่เขาจะได้
บ่รู้กัน เพื่อ ว้าว ว้าวว้าวมาแล้ว แต่ต้องถอดออกเพื่ออ่ะเอานอน ว้าวว้าวจะถอดถอดถอด ว้าวอยู่กำใส่กัน
เอาวันเลยบ่ให้ใส่
น้ำเกี่ยว ว่าแม่น คุณนี่เด้อย่า ครับ
คือประมาณ แปดสิบพุ่นละพี่น้อง
บ่นั่นหรอกมันใส่กันเก่าล่ะว่าเดี๋ยวนี้
แปดสิบเซนพุ่นละ
เดี๋ยวแต่เกี่ยวทุกล้อว่าตอน
เส้นหนึ่งเส้นหนึ่งแพงอยู่เลยพี่น้องไอ้นี่ เออ
โยนชุบแข็งบ่ว่า
มันต้องเฮ็ด เกี่ยวหัวไทย หัวคิดเขาก็ดีเนาะ แต่กี้บ่แต่กี้บ่มีได้แบบนี้มีแต่ในเมืองนอกเดี๋ยวนี้เมืองไทยก็มีแล้วหลายแล้ว ซุมเป็นแท็กซุมเป็นล้อแท็กก็มี อืม รับโทรศัพท์ก่อน เติมน้ำอืม บ่หมุนแต่ตัวใต้เด้พี่น้องต้องตัวเทิงก็ต้องหมุนออกพร้อมนะ นี่ตัวเทิงเดี๋ยวเบิ่งเด้อ บาดเขาล็อกแล้ว ตัวเทิงก็ต้องคายออก เทิงก็คายออก ตัวใต้ก็หลุดออกคือกัน แล้วเอาไปแก้มือ ตัวใต้ใส่คน เหลือจักเส้นเหลืออีกหลายเส้นแม่นบ่ ตัดหมุนเข้านี่เอาเครื่องหมุน หยอดน้ำมันไปพร้อม
เจ้าเนี่ย
control
ฮะ ยังกัน น้ำดี เย็นย่อยๆเดี๋ยว
กับ control คือกันกับคนไอ้
เย็นมากัน
ฝั่งละสี่ฝั่งละสี่ตัว ทั้งนี้ทั้งอีกสองตัวทั้งนี้มันดูไปหยังทั้งนี้ก็สี่ทั้งนี้ก็สี่
น้ำปัดปีเสียคู่เดียว น้ำล้างเด้อ
สุดที่ไปเฮ็ดหยังกันตา ฮะ
หอยซุปเอจีนสร้างครับ
โอ้ตีนสร้าง
จีนสร้างทำงานคู่คนคนละอย่างครับ
ตัวนี้เด้
อันนี้ครับคู่หลังนี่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 
โอ้
อันนี้คู่คู่หน้าครับ
คู่หน้าคู่หลังอันนี้บ่ได้ใส่ติ
ฮะบัวครับบัวบัว
บ่ได้ใส่จักตัวบ่ใส่ตัวเดียวว่ะ
ครับบัว บัวบัวค่อยใส่ครับ
control control นี่นี่ control ตัวนี้ ตัวตีนสร้างหน้าหลัง หรือว่าหรือว่าบ่ได้ใส่ใส่ได้พี่น้อง
ครับคนอยู่เลย
<laughs>
ใส่ใส่มากเลย
จักตัวใดเป็นตัวใดเด้ติ
แค่กันเลย ทั้งหมุนหวังพุทโธนะครับ ไอ้เดี๋ยว โมโมโมเป็นว่าว่าชิ้นเลย อันนี้ก็หลงอยู่
มี เมียนสองอันกำไม่ได้ว่าใส่ประจำ
ครับ ขึ้นลงหมุนใส่หมุนขวา แม่น
ตัวนี้ตัวยกกันบ่
ครับ
ฝั่งขวานี่ตัวยกตัวซ้ายตัวหมุน คัน
สามสามสี่
คันเขาล็อกหมุนเจาะได้บัดนี้
อันนี้ครับ
คันเขาล็อกหมุนเจาะเด้
จังหวะเจาะ
แม่น
อ๋อเดี๋ยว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  จังหวะเจาะตัวนี้หันหันเลยครับ
โอ้เขาล็อกไว้เลยเห็นบ่
บ่ได้ล็อกครับ
มันจะหาน้ำมันเอง
แม่นครับหัน หันไว้ตลอดเลยครับ
โอ้ล็อกไว้เลย
ครับ ตัวนี้เฮาจ้างกันมันมีจังหวะเครื่องเอาขึ้นเอาลงเอานะงั้นมันเฮาเอาไม่คัดจังซี่ก็ได้จังซี่นะ
อืม
ไม่คัดไป มาก็จะใส่จะใส่มือเลย
เวลาเขาเวลาเขาเจาะเขาล็อกเอาตัวนี้กดมาใต้เลยเห็นบ่
ครับ
ไปของมันเอง
ครับ
หัวเจาะขึ้นมาแล้วพี่น้อง สุดแล้ว การสุดท้ายแล้ว หัวเจาะนี่บ่รู้ว่าสิถอดบ่ถอดนะมันน่าสิบ่ถอดนะเพราะมันหนัก หัวเจาะนี่หนักก็หนักกว่ากันนี่ เฮ็ดขุดไปแก่ไงแล้ว อ่าหัวเจาะมาเบิ่งพี่น้องหัวเจาะนี่หัวบ่ใหญ่เด้ ล่าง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  อ่าให้ฝรั่งเรามาตรวจงานเหรอ <laughs> เราตรวจงานแล้ว งานฝรั่งนะนี่ผมที่นี่ที่แกที่แกซื้อที่ที่เมียแก แกจะเลี้ยงปลา โอเค
ปลาติดปลา
หัวจอเนี่ยเขาถอดบ่นี่ พี่ตา เขาถอดบ่หัวจอนี่
เนี่ยครับ
เขาถอดบ่นี่
นี่ก็ครับ
เขาถอดออกจากการอันนี้บ่
ขอครับขอ
ถอดคือกันบ่ สำรวจความเสียหายดู <laughs> มีเขียวเฮียจักเหลี่ยมบ่ แพงเลยพี่น้องนี่หัวหัวซ้ำนี่ก็ได้ ราคาเป็นแสนเลยนี่ หนักก็กันอีก อ่าเรียบร้อย ต้องหามสอง ต้องหามสองนะพี่น้องหนัก อืม อืม เรียบร้อยจบภารกิจ
ตัวไหน ตัวนี้นะ
อืม
ฮะ เออ นี่มันจะเป็นฝั่ง เออ
เรียบร้อยน้ำใสติ้งลิง น้ำจับอยู่จักเม็ด บ่ได้เบิ่งบ่ยังบ่ได้ย่างยากกันบ่ เออคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ ฝากกดติดตามด้วยออมสินออนทัวร์ มีคลิปดีๆมีสาระเดี๋ยวจะพาให้ดูอีกที คลิปนี้พาเบิ่งจอบาดาลตั้งแต่เริ่มต้นจนฮอดจนได้น้ำจนเก็บกู้ เดี๋ยวเมื่อคันมีโอกาสมาลงสำเมิดสิพาเบิ่งคันบ่คันบ่ได้เดี๋ยวมาก็แสดงว่าบ่ได้เห็นบ่ได้เบิ่งซั่น นะพี่น้องนะ คลิปนี้สวัสดีครับ